ว้า
โอ้โคตรอ่อนอ่ะอ่อนโคตร
มาข้างนี้ข้างนี้
เอากากได้เอา
เฮ้ยออก
ดังดำออกดังดำมานี่มาเพชรนี่มา
เอา
เอาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยออก
เดี๋ยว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 
เออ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 
แพ้เลย
โอ้โห
สอกติ้งอ่ะสอกติ้งอ่ะ
บ่เบิ่งเจ้าของ
สอกติ้งอ่ะสอกติ้งอ่ะ
เอาไหมเอาไหมขันมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเติมพลังมา
หนอมีการพักเบรกว่ามา
เบาหวานนะพี่
อืม
ไหววะ
เร็ว
เบาหวานเห็นปะ สอกติ้งแล้วมันโจ
ฟังเสียงนับเด้อ หนึ่งสองสาม
เจ้าเจ้าว่าอยู่หัวดี
ดังดำ ดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวสองขีดตกวะ
บ่ลงอ่ะ ดิมบ่ลงดิม <laughs> โดนอ่ะโดนอ่ะ
เจ้า
หนึ่งสองสาม
แข็งโหด โอ้ยตัวโคตรแข็งอ่ะ
โอ้
เสมอเสมอกันนั่นวะ
แม่นพี่
มามาขานี้ไหมขานี้ไหม
เอา ฟังเสียงเด้อ หนึ่งสองสาม
ดูไอ้ตัว
อ่า
แพ้แล้วแพ้แล้วสอกร้อยอ่ะ
อ่าอ่าเอาไหมเอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม พื้นเนียบกับสไอ้ศาสตร์นะเอาเนียบกับศาสตร์เลยกลมใส่กันเลย เออ เออเป็นทางการเลย ฟังเสียงเด้อ
โอ้ มึงมาอยู่ฟังผีดู
ได้ได้ได้
เออ
เพื่อน
เจอพลังใหม่
หนึ่งสองเดี๋ยว หนึ่ง
โกงกูได้ไหน
สองสาม
เดี๋ยว
เอาไหมเอาไหม
โกงกูได้ไหน
ตัดตัดกำลังกันอย่างสิ
ตากำลังแม่งตีมึงมึงจับมือกูเลยบอกสัตว์เอาไหม
หนึ่ง
เออ
หนึ่งสองสาม
ว้าวคนคนอ่อนเลย
โอ้แพ้นะ เอาเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ